สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดไก่
วันนี้เราจะพาทุกคน
มาทำความรู้จักโรงเรียนของเรากันครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
โรงเรียนวัดไก่ เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาล เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งใช้ศาลาการประเรียนวัดไก่เป็นที่เรียน และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดไก่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันโรงเรียนวัดไก่ ตั้งอยู่เลขที่ สอง หมู่ สาม ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์กิติศักดิ์ กาญจนคุต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไก่ สีประจำโรงเรียน
ฟ้าเหลือง
คำขวัญของโรงเรียน
เรียนดี กีฬาเก่ง
อัตลักษณ์ของโรงเรียน
มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง
เอกลักษณ์ของโรงเรียน
เรียนรู้จากภูมิปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดไก่ มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานของความเป็นอยุธยา โรงเรียนวัดไก่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ส่งเสริมพัฒนาความรู้และทักษะต่างๆ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เน้นกระบวนการสอนแบบ Active Learning โดยให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ พร้อมลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งโรงเรียนวัดไก่ได้จัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนในรูปแบบครูต้นทางควบคู่กับครูปลายทาง โดยการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนมีความหลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
พร้อมยังพร้อมแล้ว อ่ะเริ่มเลยค่ะ Hand คือมือ
ส่งผลให้ครูมีทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และนักเรียนโรงเรียนวัดไก่ได้พัฒนาทักษะของตนเองทางด้านต่างๆ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นอีกด้วย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สามารถทำคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ก็สามารถทำคะแนนการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ทั้งสองวิชา และในส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ก็สามารถทำคะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมระดับประเทศ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนวัดไก่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลของโรงเรียน รางวัลเหรียญทอง ระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ประเภทรางวัลสถานศึกษา ที่ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยการใช้แพลตฟอร์ม ต้านทุจริตศึกษา ได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลดีเยี่ยม ในการมีส่วนร่วมในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ สุขาดีมีความสุข ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนวัดไก่ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด การแก้ไขปัญหา ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ภายใต้นโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข